ตามมาเลยนะเมื่อกี้นะ เรียบร้อยนะครับนะนะ กี้ได้ช่อนไปตัวหนึ่งเช็ดขี้ อย่ามาลุยกันต่อ ฟังลำไปด้วยตกปลาไปด้วยนะครับ อู้กัดดิกัดดิกัดดิ อู้ไม่กัด นะนะไม่กัดนะครับ ใส่ปลามันตื่นเสียงเพลงนะนะนะ ปลาตื่นเสียงเพลงหรือเปล่าวะเนี่ยไม่กัดนะครับ ตามมาเลยนะเมื่อกี้นะ เรียบร้อยนะครับนะนะ ตามมาเลยนะเมื่อกี้นะ เรียบร้อยนะครับนะนะ อยู่ อยู่ อยู่นะครับ เช็ดเช่นะครับนะนะ อู้เกี่ยวขอนนะครับ อู้ขาดแต่ปลายังอยู่ สายขาดแต่ปลายังอยู่นะครับ ปลายังอยู่อยู่นะสายขาดนะครับนะนะมันเกี่ยวขอนนะครับ แต่ปลายังอยู่นะครับเดี๋ยวไปเอานะครับ ดูดูจะไปเอาปลา มันกัดเช็ดเข้นะแต่ผมเกี่ยวขอนนะครับเมื่อกี้วัดปลาแล้วมันเกี่ยวโดนขอนนะครับ เห็นไหมปลา ปลาอยู่นี่อยู่เลยนี่สายเพราะว่าสายหน้าผมไม่ได้ต่อนะครับกัดเช็ดเข้นะครับอู้เกี่ยวขอน ดูนะครับ ดู กัดอยู่นี่นะครับ ดูมันเกี่ยวขอน แม่งขาดเลยสายสายยิ่งไม่ได้ต่อด้วยสายหน้านี่เป็นช่อนนะครับ กัดเช็ดเข้นะครับสีดำเอ้ยสีแดงท้องท้องดำนะครับ เช็ดเข้ น้ำมันไม่ลึกนะครับตื้นแค่ไหนก็กัดนะครับเรียบร้อยหนึ่งแต้มกับผลงานเช็ดเข้พร้อมกับสายขาด สายขาดแต่เหยื่อไม่ขาด ได้ลุยไปเอานะครับ ไปไปลุ้นกันต่อครับผมผลงานเช็ดเข้นะครับสีดำ สีแดงท้องดำครับนี่แปดตัวห้าสิบเก้าบาทครับผม